เดี๋ยวดูนะ มันไอ้นี่ให้เองแหละเราไม่ต้องไปกดย้ำ แค่กระโดดให้โดนไอ้ชมพูก็ได้ละ
ไอ้ เริ่มใหม่
ไอ้ที่ไม่ยิงเป็ดเหรอ
กูไปดูตัวมึงตลอดเลยตอนแรกมา
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอออันนี้ดี
เออ
เอายาทำอะไร
มันไม่ต้องกดแบบกดย้ำๆนะ แค่กระโดดมันก็ตบให้อัตโนมัติละไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ย
รอ เข้ามาใกล้มัน เอาไปเข้า
อุ้ยเกือบหมดหัวนี่นะ
เฮ้ยนะเลย
เต็มท้อง
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นไปทำไม <laughs> ลงมาก่อน เอาขึ้น
เฮ้ยเออ
เฮ้ยมันจะเดินมาทำไมวะไอ้เป็ดจะจัด
แต่ระหว่างนี้ฮะคือห้ามโดดโดนเลยโดดโดนชมพูมันจะตบให้เอง
ลง อ่า ไปขึ้น
คือรถมันก็ยิงไม่ได้มันก็จะไปเล็งรถไง
เอาลง
นี่เหี้ย
ขึ้นรอเลย
ไอ้ปากมันก็ยิงไม่ได้เลยนะ แต่เสือกเล็งได้
ไป
ว้าย หลอน
ไปไปไป
เออ
เอาละอ่อน ไป
เออ
อันนี้ต้องโดดแดดไป
อุ้ยนี่อะไร
เอา
เอ้ยเอาได้เหรอ
ลองใกล้มาก่อนเอาไป
เอ้า
ไอ้อะ
<laughs> กำลังหลอนอยู่ อ่า
โอ้
ไปลองยิงรอยิง ชื่อหมอ มันเก็บ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูจะกดขึ้นไปบนแม่งเดินไปข้างหน้าเองไงสัส
อาจารย์ไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวงง
เอ้าเหี้ยกูแตกว่ะ อ้าวกูแตกไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่รู้ นึกว่าแตกแล้วจานมันจะลอยลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อน
เออไป ไปเถอะซะนะ โห เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ต้องแดดไอ้สัสเอ้ยกูลืมกดแดด จะถึงแล้ว
เอามาใหม่ มาถึงอยู่ข้างล่างก่อนค่อยขึ้น
อ่า กูจำได้แล้ว
หมดเป็ดแล้วขึ้นเลย
อ่า เฮ้ยเอาแล้วกูจะโอ้ย
เอามึงลงทำไมอ่ะ
แม่งเอ้ย
ไปขึ้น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  เอ้าไอ้สัตว์เอ้ยโดดสองทีกู
เล็งไอ้เป็ดดิ
ลงลงลง
คุณลงแล้วว่า
กู เอาอย่างไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งไม่ยอมเล็งหัวเป็ดให้ไอ้สัตว์
เออ เฮ้ยแล้วเอ้ยเอาไอ้เหี้ยลำ รถคันเดียวไอ้สัส
แตกไอ้สัตว์เลย
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ได้ได้
ลงลงลง
ต้องรอเราต้องเก็บมีด เอาใจเขาเก็บมีดเลยนะ ไปไปเลย
ลงลงลง
อันนี้ว่าตัวอายังไม่ลง
กูขึ้นไปล้อมบนมันจะได้ดูว่ารถมันจะมาทางไหน
เออ เออ
เหมือนเดิมร้อยมันหมุนไปปืนมันลงล่างก่อนแล้วค่อยเดินเอาเดินมา
เออ
รอ
เอ้ยเอ้ยเหี้ย
เอาอาร์ต รอก่อนรอรอรอเอามาเข้าใกล้มันไป
เอ้ยเหี้ย
รอ ไป ไอ้เหี้ยต้องแดด
เออไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อ
อาร์ตทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ จำไปกันอ่ะ
เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเนี่ยอนาล็อกมันเดินไปข้างหน้าแบบกูจะปรับทิศทางปืนอ่ะ
อ่ะทำอะไร
อ่ะ
เป็นข้างบนเออ เฮ้ยโอ้ยจ้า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 
เอ้า มันตกไอ้เหี้ย ตายมันตกเองไง
แตะแตะแตะ
จะช่วยมึงแม่งตกไปตีมูอยู่ได้จ้ะ
โอ้ยปวดขี้เลย โอ้มาอุตส่าห์รักษาเลือดได้ดีนะเมื่อกี้
อย่าโดนเลยอันแรกอ่ะ
อืม
เดิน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 ลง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 
เก็บกันเก็บกันเสียไม่เสียเวลา อุ้ยเกือบแตะ
ขึ้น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  ไอ้ไม่ยิงหัวเป็ดวะ ลงลงลง
อืม เดี๋ยวนะ
ไปดูขึ้นไปรอข้างบนดูว่ารถมาทางไหน ลง
อาปากอาปากเออเออ ไปลงเหรอไม่มี
เอ้ยไอ้สัตว์เลยไม่มาโดนอีกแม่ง รอรอรอไป
ไม่ต้องแดงใช่ไหม
ไอ้แดด เอ้าไอ้สัตว์นะ
อ๋อ
มันต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยอันเมื่อกี้แล้วก็
อ๋อ
รีบแดดผ่านไปอะ
ไอ้ต้องเหยียบข้างบนเออเอาจาน
เอากูแตก
เออ เอาให้มันตายกัน
เอามันตายด้วยเหรอตัวเนี้ยโอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าไปเอาชีวิตน้อยๆไปเสี่ยงกับมันเลยแต่
ตายได้ตายได้
ถ้ารู้มันตายได้อะ
เอ้ยตัวต้องยิงข้างล่างต้องเหยียบข้างล่างเออ ตาย
กูเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยเมื่อกี้หาย
อย่าลืมนะ ตรงนี้ต้องแดนนะต้องแดนไป
เอ้า แตกไปไกลเลยเนี่ย
มีอะไรนะ ไอ้เหี้ยมึงมีวะ ไอ้เหี้ย ตายที่เออ
เอาให้ผ่านเลยเอาให้ผ่านเลย
ยังไม่เจอบอสเลยอาจารย์
จะได้ไม่ต้องอะไร เอามึงไม่เคยเห็นหน้าบอสเลยใช่ไหม
ยัง
มึงจะได้เห็นหน้าเนี่ยแต่มึงใช้อันติใส่มันทีเดียวว่าน่าจะตายนะบอสพวกด่านเก็บเงินอ่ะมันไม่ยากนะ
อืม
ว่ามึงลงมาล่างแล้วแดดไม่ดีกว่าอันนี้ก็ได้ บอสแล้วมั้ง
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย เอาไปยังอยู่วะ
ยังไงดีวะ ลงก่อน ไว้ใจได้ไหมเนี่ย อ๋อได้วะ เอาว่าอาไปข้างบนดีกว่า
เออ
เอ้ย เอ้ย อย่าบอกผ่านเอาผ่านแล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่บอสเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้
เฮ้ยผ่านแล้ว โอ้บอกแล้วบอส
เอาอะ
เออได้เงินไปอัพ ซื้อของแล้วปะ เดี๋ยวกูไปซื้อสโมกบ้าง